คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ยังสงสัยนะครับ บานหน้าบานหลังเดิมมาไม่เท่ากัน แล้วอยากให้ติดฟิล์มแล้วมันเท่ากัน มาดูกัน เดิมๆแล้วมาดูกันนี่ความเข้ม VLT นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 22% นะครับซึ่งมันเทียบกับฟิล์มประมาณ 50% นะสำหรับใครที่อยากได้รอบคัน 60% นะครับที่คู่หน้าคู่หลังความเข้มเท่ากันนะครับ มาดูอันเนี้ยจะต้องแนะนำติดเป็น Zenith IR XE15 นะครับก็มาวัดกันนะครับ ค่าแสงส่องผ่านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 12%นะครับติดไปแล้วนะครับ กระจกคู่หน้านะ ตัวนี้ฟิล์มประมาณถ้าเรียกกันก็ประมาณ 60%นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ที่เข้มมาตอนแรกที่บอกว่ามันเป็น 50%นะครับ ติดเท่าไหร่ถึงจะกลายเป็นฟิล์ม 60%ตัวนี้ต้องติด VLT นะครับ ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามนะ VLT เลือกประมาณสัก 45%นะครับ ตัวนี้ติด Zenith IR 45 นะครับ แสงส่องผ่านจะออกมาเห็นไหมครับ 11%เท่ากับบานหน้าเลยนะครับ เท่ากับบานหน้าเลย ก็จะทำให้ค่าแสงส่องผ่านที่ออกมาเนี่ยเป็นค่าที่เท่ากันนะครับสำหรับใครที่อยากได้มืดตึ๊บ 80%นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเลือกฟิล์มแบบไหนสำหรับฟิล์ม 80%นะครับ บานคู่หน้าเนี่ยเราติดเป็น Black Phantom 05 หรือว่า Zenith IR 05 ก็ได้นะครับ ความเข้มจะออกมาใกล้เคียงกันก็คือจะอยู่ที่ 3.6%นะครับ เดี๋ยวมาดูบานหลังว่าจะทำยังไง ตัวนี้ XE 15 นะครับ ติด 15 เข้าไปนะครับ จะทำให้แสงส่องผ่านอยู่ที่ 3%นะครับ ออกมาเนี่ยใกล้เคียงกับด้านหน้าแล้วสำหรับใครนะครับที่อยากได้รอบคันเป็น 80%นะครับ คู่หน้าแสงส่องผ่านไม่ควรเกิน 5%นะ XE 05 หรือ Black Phantom 05 นะครับ คู่หลังต้องขยับขึ้นมา step หนึ่ง Black Phantom 15 หรือว่า XE 15 นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะเลือกนะครับ ให้เหมาะสม ขอบคุณครับ